ลงเลยบ่
โอ้โห
โอ้โห
ผีห่องมัน
เอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาได้ไหม โอ้โห
เว้ยด้วย
เดี๋ยวโอ้หองมันเนาะผู้
กบปืนผ่ามันตายคุณลงมายิงโอ้ย มีโซมกูไรมันดีนะมันยังถลืออยู่ลงมา
เออเนาะมันบ่ได้ไปเลยนี่ โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน้สิกลับขึ้นมาอยู่
ย
กลับขึ้นมาโอ้สมมีมาพันน้องพี่ดู
พันกับบ่ได้ตรงนี้
หน่อยนึง
มันลง
โอ้ล่ะ การปีนี่มันคือลำบาก
ไปได้ไหมขึ้นได้ไหม
เอาฟอนเตะ
ได้บ่
มันจะจบอยู่บ่ ถูกสปีร้อย ผมบอก
อย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
เรียบร้อยเรียบร้อย
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
อย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
เอ้ยเฮ้ย
โอ้สิดาบริยังยังพอดีก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไปได้ไหมขึ้นไปได้ไหม
ไป
ขึ้นไปได้ไหม
อย่าเตะอยู่
บ่ได้ตั้งจากย่างย่าง
โอ้
ไปได้ไหมขึ้นไปได้ไหม
ยามก็บ่ได้
ก็เกิดแล้ว
มาผม
โอ้ยหาหน้าที่
ความจะผูก
ยังก็ได้นอนนะพี่
โอ้ตัวต่ำๆ
เอามาเนี่ย ตัวหน้าเอามึง
อันนี้วะ
เออครับตัวนี้
โอ้ ครับพี่น้องครับนี่ มันหมานเลยครับ ในเอ่ยตัวนี่ครับป้า ไอ้บ่เอา ไก่กับพิษอ้าวพิษอ้าว โอ้โหกำลังกินแซ่บๆนะครับนี่ นี่ครับอันนี้คือ เอาแบบง่ายมากนะเนี่ย ต่ำๆเลยนะครับเราก็จะยืน ยืนเอาประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับวันนี้วิถีพรานหมีจะมา หาอยู่หากินนะครับก็คือมาก้านแมงจีนูนนะครับอุปกรณ์ในวันนี้เราก็จะมี กระติกน้ำนะครับที่เราใช้เอาไปแหย่นะครับผมเอาไปแหย่แมงขนุนนะแมงขนุนมันก็จะตกลงมาประมาณนี้นะครับนี่ เอาใดเลย โอ้ใดเร็วเกินนี่ครับผมเราก็จะไปแหย่แมงขนุนมันก็จะประลุดประหลอเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่
ว่าโตผมมีมันโคตร
ได้เลยได้ ได้ตัวหนึ่งเลยได้นี่บริแง่เลยรุ่นนี้นะได้ก่อนล่ะ
โซบุมีพนันลืมโมเบส
อุปกรณ์นะครับไม้คนละอันคนละอันนะครับนี่ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นข้องนะครับข้องที่ใส่แมงขนุน เราก็จะข้ามไปยัง ฝั่งนู้นนะครับโดยการใช้แพไม้ไผ่นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นลำห้วยนะครับเราก็จะ ข้ามแพนะเดี๋ยวเราจะดึงเชือกนะครับผม จะดึงเชือกมา โอ้เขียดน้อยตัวเหยื่ออยู่ได้นี่ ป๊าดเขียดน้อยนะ พี่ลึก โอ้ เขียดน้อยเนาะ โอ้โห โอ้ยสิการเขียดน้อยสบอนี่เนาะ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  ปาดเขียดน้อย โอ้ เขียดน้อยครับเขียดน้อยเขียดน้อยเยอะมากปา เนาะเขียดน้อยเนาะไอ้ทบ นี่มีตัวบักใหญ่บักใหญ่เนาะ จีมกันอยู่ผู้พวกผมโตด้งเนาะเนาะ
นี่นี่ตัวนี้กระเด็น
ผู้ พลึก
โอ้ดุนนี่หน่อยไม่
อืม
นี่
ลงเลยบ่
โอ้โห
โอ้โห
ถือห่อมัน
เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม โอ้โห
เว้ย
โอ้หองมันเนาะผู้
กบปืนผ่ามาตาย คุณลงมายิงโอ้
มีโซมกูไรมันดีนะมันยังทะลุ
เออเนาะมันบ่ได้ไปเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิกลับขึ้นมาอยู่ กลับขึ้นมาโอ้สมมีมาพันเนาะ
พันกับบ่ได้ตรงนี้ มันลงหมด
หมดแล้วแต่มันอยู่ในนี่โน่นนี่โน่น
อยู่ในท้องอยู่นี่
พิลึก
ที่ได้ยิงเลยตู่เรื่องปอทบโอ้โหเลยกันเนาะ
ปลาป่ามันปลาโคปลามันขึ้นเนาะ
อืม
ปลานิ่นปลาตรงปลานั่นก็ชิ้น
ระบบดึงแพ
เอาไม้ยัน
เขาก็ดึงข้างนั้นมา
ยันเนาะล่ะ
การปีนี่คือลำบาก
ไปได้ไหมขึ้นได้ไหม
ป่อนเต็ม
adventure เนาะต้องขึ้นแพ ไปเลยครับขึ้นแพ
เอาหมู
น้ำประมาณสองเมตรนี่ละหมูเฮานี่ละปลา
เปล่าหัน
เออ
ไปจะไม่ขึ้นไหมวีเลย คือไอ้เฮิร์ตเลยน่ะ
มันบ่ได้อยู่
ได้บ่
มันจมอยู่
โทรศัพท์ปีได้ เขาบอกได้
โอ้ย ไปเลยครับไปเลย
ดึงไม่ชุนะ
ทางนาแล้วดึงเสื้อนะ
ข้ามไปข้ามไปข้ามไปรถก็ได้บ่ต้องดึงหรอกข้ามไป
ดึงเอาเชือกนั่น ดึงเชือกแล้วมันก็ตุ้ยตุ้ย
อ่างโกเลยแล้วนี่
คือเขาเสียโคตรขึ้นจากน้ำเลย
เอาประสานที่ไอ้พวก
เอาประสาทแม่ลม
โอ้ขึ้นไม้นะมันต้องอันนั้น มันเชียน
โอ้ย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 
โอ้โหโทรศัพท์ปี
อย่ามือ
เรียบร้อยเรียบร้อยอย่าทิ้ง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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้สิดาบริยังยังบดีก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไปได้ไหม
ไป
ขึ้นไปได้ไหม
อย่าเปีย
บ่ได้ตั้งจากย่างย่างเลย
โอ้
ไปได้ไหมขึ้นไปได้ไหม
ยาวก็บ่ได้
ย่างลงมาได้ไหม
ทางนี้ขึ้นบ่ได้เด้ เพียงเอียผู้ใดนี่
อืม
แล้วน้ำบุยลึก
บ้า
บริยานนอกน้ำน้ำหักเปียกน้ำนี่เสือลอยได้อยู่ดอก
จับเอาชื่อนั่น
จับไม้นะดึงกันนะเออ
นมมันก็ดึงชื่อไป
เออดึงไว้ ดึงกันไปเออ
เอาสอนชื่อพูด
เปียก
<laughs>
ไปหมี
ว้า เกิดแล้ว
โอ้ยห่อนอที่ ความตะปู
ยังก็ได้นะนะพี่นักเก่ง
โอ้ย เอา น้ำเขาเกิบบาดนี่
มาทางวังเปลวหรือรอบหน้าเด้อ
ลำบากเลย ยังความก็ได้
เออกูทีมโทรศัพท์มึง
ไปเลย
บ่มันมันเปียกโบเลี้ยวดอกนี่นะ มันเปียกโบเลี้ยวดอกถ้าบุ้มตรงนี้นะ ไปครับไปเดินทางไปก้านเขียดเขียดก้านแมงขนุน
ยังลงไปตะพูนเด้อผู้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 เป็น
โอเค โอ้ ตาดีได้ตาลายเสียนะครับได้มาแล้วหนึ่งตัว สองตัว สามตัวอ๋อตกสาม
ยังไม่ได้เห็นประตู
<laughs> เหล่านี้บอเออ เดี๋ยวจะอ้อมไปหา นี่ครับเราก็จะเดินตามหาแมงขนุน บนต้นไม้นะครับกับชาวบ้านนะก็จะแบ่ง แบ่งซอกแบ่งโซนกัน ไปหานะครับผมก็จะหาตาม ตามเหล่าแล้วก็จะสังเกตว่า จะสังเกตแสงแสงตานะครับ เป็นแสงตาแมงขนุนนะ ผมก็จะ สังเกตแสงตาของแมงขนุนด้วยนะ ก็ต้องดูว่าตรงไหนมีแสงตาเราก็จะเดินเข้าไป เก็บกันเลยนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ห่างจาก พี่ๆนะครับ เราต้องหากันเป็นจุ้มเป็นจุ้มเป็นจุ้มไปนะครับจังหวะนี้ นี่ ผลงานของผมนะครับเป็น สามตัวที่เอาเมื่อกี้นะ เฮ้ย ไก่ป่าโอ้โห อืม ติดกฎหมายเลย เนี่ย โอ้โหมีทั้งไก่ป่าครับตรงนี้ ไก่ป่าก็มี มีหมดทุกอย่างเลยนะครับ ไก่ป่า เนี่ยโอ้โห เวลาเดินกลางคืนก็ค่อนข้างที่จะ ระวังระวังนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะ ฉะนั้นแล้วต้องระวังโอ้โหตัวนี้ครับ อยากจะบอกว่าตัวนี้คือ สุดยอดมากเดี๋ยวผมจะบอกปากนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ปากนะเดี๋ยวคนจะมาเอาด้วย ว้าพี่น้อง โอ้โห โอ้ย ผมจะเอาตัว เล็กๆก่อนนะครับเนี่ย เอาตัวต่ำๆก่อนนะแล้วค่อยจะเอา ตัวสูงๆนะครับเนี่ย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  ดูสิโอ้โหเห็นไหมครับ เราจะซูนเอาแป๊บเดียวนะ แบบถ้าเราซูนแรงมันก็จะตกเลยนะครับนี่ตัวนี้ยัง ปฏิสนธิกันอยู่เลยโอ้โห เสียดายนะครับวันนี้ผมไม่ได้เอาข้องมานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาซื้อ หาซื้อข้องมาใส่นะครับวันนี้ก็ถุงก็ไม่มีถุงก็ใส่เขียดน้อยไปแล้ว ผมก็น่าจะใส่ กับขวดโค้กผมเลยนะ เนี่ยครับ ผมก็จะใส่ลงไปเลย โอเค โอ้บินไปแล้วบินไปแล้วโอ้ย เดี๋ยวนะนี่ครับบินไปแล้ว เดี๋ยวนะต้องหาดูก่อนนะครับคือ อีกตัวหนึ่งนะครับ ป๊าบนู่นนู่นนู่นโอ้เยอะมากครับตรงนี้ เอาตกซ้ำโอ้โหไปแล้วครับ เนี่ย โอ้โห โอ้มีรังมดแดงด้วยนะเกือบนะผม โอ้โห โอ้โหนี่ตรงนี้ครับ ป๊าดพี่น้องพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย สุดยอดมากครับผมสุดยอดมาก อยู่ตรงต้นสูงๆนะครับนี่ คือต้องเอาเบาๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเอาแรงมดแดงมันจะตื่นนะครับมันจะ เอายากสำหรับเรา เนี่ยเนี่ยอีกตัวหนึ่งอันนี้น่าจะเพิ่ง เอ่อขึ้นมาจากดินนะครับนี่ เพิ่งขึ้นมาจากดินนะโอ้โห มันหมานครับผมมันหมาน เนี่ยอีกตัวหนึ่ง อึ๊บ โอ้โห หมดหรือยัง โอ้หมดแล้วนะครับได้แค่นี้นะเนี่ย โอ้ตัวต่ำๆ
เอามึง เอาตัวหน้ามึง
อันนี้วะ
เออครับตัวนี้ตรงตัวนี้
โอ้ นี่ครับโอ้ไปแล้วมันอยู่ในกกอย่างก่อนนี้ อ่ะตกที่ดินแล้วก็เฮยังนะครับยังไม่เฮนะยังมีอยู่นี่ อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ อืม แล้วก็ตรง ข้างล่าง อืม มันเป็นตัวต่ำๆมันอยู่ต่ำๆนะครับ
มันปลูกให้ลูกหน้าก็มีเลยโลก
นี่เลยนะโอ้เป็ดเต็มโกกอยู่ผม
ไหน
เดี๋ยวคนอ่านแล้วผม ครับพี่น้องครับนี่ มันหมานเลยครับ ไหนเอ่ยตัวนี่ครับป้า โอ้โอ้บางตัวมันก็จะบินลงดินนะครับถ้าเราเอาไม่ทันนะ โอ้โห สุดเยกครับสุดเยก นี่ครับ บอกเลย เดี๋ยวเราก็จะใส่กระป๋องของเรานะครับ โอ้ตกดินมันเอายากนะเพราะว่าผมไม่มีข้องนะเดี๋ยววันหน้าจะซื้อข้องมาใส่นะครับวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ นี่ก็จะใส่ขวดโค้กแทนนะครับ ไป ภาวนาอย่าให้มัน อย่าให้มันออกก็แล้วกันนะครับนี่ ถ้ามันออกนี่แย่เลยนะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้อีกตัวนะครับ ป๊าด อันนี้ก็คือ ต้นเล็กๆนะครับแต่ว่าแมงขนุนเยอะมากเนี่ย โอ้ย ตกไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ หมดหรือยังตัวนี้ได้สามตัวนะครับนี่ ตัวนี้ได้สามตัวตัวที่สี่นะครับนี่ ตกแล้ว โอ้โห ตกนะครับมันค่อนข้างที่จะเอายากนิดนึงนะ เดี๋ยวเอาลง ขวดก่อนนะครับ นี่ตามตลาดเขาขายตัวละบาทนู่นนะครับนี่ อันนี้ก็คือตัวละบาทนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้ก็ ติดต่อมาได้นะครับผม เขาขายตัวละบาท บางเจ้าก็แปดสิบตัว ร้อยบาทนะครับ ก็จะหาดูไปเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้ ถ้ามัน ได้เยอะผมก็จะแบ่งใส่ถุงนะ เพื่อง่ายต่อการเอานะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่มาก้านแมงขนุนที่ใช้ขวดลักษณะแบบนี้นะปกติก็จะไม่ค่อยได้ใช้ขวดแบบนี้ปกติจะใช้ไฟนะครับเพื่อที่จะเขย่าให้มันลงมาเองแต่วันนี้ก็ หา แบบใส่ขวด ป๊าดแสงพระจันทร์ เป็นตะยานขนาด <laughs> เด็กเป่งๆอยู่เรือไปจะนึกว่าแสงไฟดู จุดดีนโอ้แสงพระจันทร์โลกโคตรแล้ว ดีนเลย <laughs> จากนกมันโด่งง่ายครับ คือตาดีนะ นี่ครับ หมูล้นใช่ปะ เอ้าเมื่อกี้เยอะมากที่เห็นอยู่ตัวหนึ่งนะ นั่นนี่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 ในคือนี่ นี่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 สองตัวนี่ นี่นี่ เออ
หมดลง
นี่ลงแล้ว นี่นี่อีกตัวนึง นี่นี่นี่บินอยู่นี่
อืม มันเป็นแมงอะไร
สองตัวนะครับสองตัว นี่ โอ้ตัวที่สองตัวที่สอง นี่มันอันนี้เพิ่งมันโอ้พี่น้อง มันน่าจะเพิ่งเพิ่งขึ้นมาจากดินนะครับ นี่มันน่าจะเพิ่งขึ้นมาจากดิน เพราะว่าเห็นร่องรอยดินมัน เอ่อ ติดอยู่ในแมงขนุนอยู่นะครับ
คือวันแล้วมันกลุ่มมาขี่ว่า ต้องถึงโต๊ะอยู่ในที่นี้
โอ้เต็มถุงเลย
อืม
<laughs> เต็มถุงแล้วครับเต็มถุงแล้ว ปกติเหล่าแถวนี้เหรอ
อืม
เรา
บริมาคุดกับเงี้ยเนาะถ้ามันหลายๆจังน้อย ไปบ่เอา
จะ
กายกับพิษอ้าวพิษอ้าว
อืม
ดีล่ะ หลายหลาย โอ้โหตกดินตกดิน ก็บ่หลามันก็ อยู่เตอเตอนี่แหละอุ๊บโอ้โห นี่ครับ โอ้ย พอได้อยู่ได้กินได้เซานะครับแมงขนุนโอ้ไปแล้ว นี่ครับ เราก็หาช่วงกลางคืนไปเลยนะครับกลางวันเราไปทำอย่างอื่นนะวันนี้ก็ไม่ได้ไปหาปลานะครับเราก็มาหา แมงจีนูนแทน นี่ กล้องผมก็เริ่มจะจะไปแล้วนะครับผม อย่าเพิ่งเสียเด้อ ยังหาเงินผ่อนอยู่นะครับ หมดหรือยังเนาะนี่ โอเค ไป เอา
ไม่
ไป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 
เขาพลิกก็พับเลย
ไหนครับไหนครับ
เห็นเรื่องมัน
โอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับเห็นแล้วครับ
น่าน่ะเป็นหน้า
โอ้โหนี่ครับนี่ หมดหรือยังครับเออเออได้สามตัวครับตรงนี้ โอ้โหนี่ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ บินไปจ้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็บินมาตาม แสงไฟนะครับ โอ้โหสวย โอ้โหนี่ครับ อ๋อบ่หล่น ตัวไหนที่ไม่ได้ก็ต้องใช้ อันนี้นะครับนี่มันก็จะหล่นเข้ามาในกระต่องของเราเอง หมดหรือยังหมดแล้วนะครับ เราไปหาดูต้นใหม่นะโอ้โหตัวนี้สามตัวครับตัวนี้สามตัว หมาก็เห่านะครับตัวนี้ นี่ได้ได้มาสามนะครับได้มาสาม โอ้โหกำลังกินแซ่บๆนะครับนี่ สงสัยกำลังกินแซ่บๆมาอีกหนึ่งตัวนะครับซอยได้ตัวนี้ได้สองตัว น่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวไปหาดูอีกต้นอื่นก่อน อู้ อันนี้คือยืนปิดเอาเลยนะครับ นี่คือยืนปิดเอาเลย โอ้ มันเป็นเหล่านะครับมันเป็นเหล่า
อันนี้นะเข้าใจ
โอ้ติ่งแห้งอะหล่นเลยเนาะ
อืมคิดว่ามันเป็นแห้ง
โอ้มันอยู่ทางนู้นเอง นี่นี่นี่ข้างหน้านี่
เอาเลย
โอ้โหมันอยู่ตรงนี้นี่เองครับมันอยู่ตรงนี้นี่เอง หนึ่งตัว เอ้าคอยมาคือเห็นนี่ฝัดเนี่ยนะไอ้ทบทางนานะ มันลงไม่ได้ครับ
มันอยู่ที่ก็คุกนะไม่ไหม้ก็เราเนี่ย คุกนั่นน่ะ ไม่ไหม้แต่แม่ก็หมูคุก เฮ้ยมุมไม้อันนี้นะประโยชน์มันก็อันนี้เลย
โอ้
เฮ้ยล่ะ
อืม
โอ้ ไม่ติดเลย มันเป็นรอ
โอ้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 
เนาะ
อี มานะครับโอ้โหสุดยอดมากเอ้ยไปแล้ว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 
นี่พวกอะไร
มายังมีประโยชน์ตอนนี้นี่เองอ่ะ ตกไปจอย
มันมีประโยชน์ตอนนี้เลย
เออ ตกไปจอยแล้วบัดนี้
ผมบอกแล้วเอามายังไงเห็นบอกคุณวู อ๋อ เอ๊ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆจะพากระทืบ เอา เอา เอาไฟมาไต่เอาบ่
ปล่อยผู้
โอ้บ่ถึงไม่บ่ถึง
สิได้หุ่นทอง
นี่หัวบังไฟ
อ๋อแล้วว่าเราข้ามไปเมื่อเดี๋ยวเขาเข้ามาแล้ววะ
อันนี้
แม่นเลยวะ
ผมจื้ออยู่ ทำมงจะเอา
เองครับหาตามต้นกกข่อย เด้ เราไปเอาให้ซะดอกฮะ
หายทุก
เราก็จะย้ายพอร์ตเอาไปเรื่อยๆนะครับค่ำคืนนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เราก็จะไม่ได้หาดึกเหมือนหาปลานะครับหาปลาก็ตีถึงตีสอง โอ้โห นี่ครับ นี่ครับอันนี้คือ เอาแบบง่ายมากนะเนี่ย ต่ำๆเลยนะครับเราก็จะยืน ยืนเอาประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย อ้าวตก นี่ถ้ามันตกเราก็จะเก็บเอานะครับห้าม ให้มันไปโดยเด็ดขาดนะครับนี่ ไหนไหนตัวนี้โอ้โหเนี่ย บินมาแล้วครับบินมาแล้วอ้าวบินมาตกนะครับเราก็จะเก็บเอาเลย ชึบอีกหนึ่งตัวตกตรงนี้นะครับ นี่โอ้โหต้นนี้ได้หลายสิบตัวนะครับต้นนี้ หมดไปยังโอ้หมดแล้วครับหมดแล้ว อ่ะ ต้นนี้คือ กำลังกินเลยนะครับเนี่ย อืม เราต้องเอ่อเอาเบาๆนะครับไม่งั้นมันจะ หล่นลงพื้นแล้วมันจะเอายากเนี่ยเห็นไหมครับ หล่นลงพื้นแล้วมันจะเอายากนี่ โอ้โหได้สี่ตัวแล้วนะครับตรงนี้มา หาอยู่หากินตามวิถีพรานหมีนะครับวันนี้เอ้ย ต้นนี้ก็คาดว่าน่าจะได้ประมาณสัก ห้าหกตัวนะครับอ้าว ตกลงพื้นแล้วอ่ะ นี่ครับอีกหนึ่งตัว อึ๊บนี่มันก็ค่อนข้างที่จะเอายากหน่อยนะครับเพราะว่าอีกมือหนึ่งผมก็ถือกล้องนะแล้วก็ถือถุงด้วยครับผมไม่มีข้องนะถ้ามีข้องก็จะดีหน่อยๆนะครับนี่วันนี้ครับหาแป๊บเดียวนะครับถ้าขายเป็นเงินก็ เป็นร้อยเลยนะครับ ถ้าขายตัวละบาทนะ เดี๋ยวหาต่อๆกันครับพี่ๆก็เริ่มหาทยอยมาจาก มุมข้างบนแล้วนะครับก็จะเริ่มหาจากตัวนี้เลาะลงไปเรื่อยๆนะครับ สามตัวอยู่ในที่เดียว อีกตัวหนึ่ง เก็บได้นี่เขาก็ต้องเก็บได้นี่จังหวะนี้คือเก็บมาแล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้ไปแล้วไปแล้วตกลงดินแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห ตัวนี้น่าจะได้ร้อยตัวนะครับต้นนี้ทาบากิโตะ ต้นนี้แบบปังๆครับต้นนี้แบบปังๆปังไม่ไหวครับต้นนี้ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ไปไหนอีกแล้วตัวได้สี่ตัวนะครับนี่อันนี้ก็เป็นตัวที่ห้านะ ตัวที่หกครับ ต้นนี้ได้หกตัวนะ โอ้ยนี่ครับ โอ้ กะว่าจะโชว์สักหน่อยบินไปแล้วนะครับ มาครับ เมื่อแมงขนุนเราเต็มขวดแล้วนะครับ นี่เราก็จะมีวิธีเอาออกด้วยการดึงฝา แล้วก็เทนะครับ โอ้ นี่เทใส่ข้องนะครับ อืมแต่โยเยะโยเยะเลยนะครับ โอ้ป๊อเต็มคลองนี่ก็ราวๆประมาณ หลายสิบตัวนะครับ นี่ เอาไม่หวาดไม่ไหวนะครับ เอาไม่หวาดไม่ไหวไปแล้วครับ
พักไปก่อน